เป็นหนึ่งในฉากไฮไลท์และเป็นความสะใจของผู้กำกับเคนธีรเดชเลยค่ะ เมื่อริวและแคทขอทำหน้าที่กามเทพสื่อรักให้กับคู่ทาโร่และลูน่าสมหวัง โดยพาสองสาวนางเอกแอนทองประสมและมิ้นท์รันรวี ย้อนวัยมาสวนสนุกขึ้นรถไฟเหาะสุดหวาดเสียว ด้านหนุ่มเคนก็แปลงร่างเป็นเต้าหมีมาสคอตสุด cute ซึ่งฉากนี้เป็นความใส่ใจของพี่เคน เพราะสืบหลังไมค์กับสาวมิ้นท์มาแล้วว่า อยากโดนขอเป็นแฟนที่ไหน และสวนสนุกก็คือคำตอบ มาลุ้นกันว่าคู่เจนใหม่จะสมหวังไหมในซุปตาร์สองห้าห้าศูนย์ค่ะ
คือตอนแรกไม่มีในตกลงกันว่าจะต้องเล่นไง ตอนแรกก็แค่ยิงยิงปืนอะไรง่าย ๆ มาถึงนางก็ซัดจับขึ้น
เราเราไม่รู้นะว่าเราจะเป็นยังไง แต่เราไม่กลัว
นี่ ใครจะกล้าก็พุ่งกลับยืนอยู่ตรงนี้ ลองนางเดินไปฉี่เดแอนก็ไม่ขึ้นนะ
ตอนที่ยืนรอเครื่องรอขึ้นนะคะรู้สึกว่าแบบใจเริ่มแบบตุ้มๆต่อมๆแล้ว
ผมสัมภาษณ์เขามาถ้าโดนขอแฟนแต่งงาน
ใช่
อารมณ์จะประมาณไหนเนี่ยก็คือที่นี่เลย
ฝันของเขาแต่เราต้องมาด้วย
นอกจากภารกิจ cheer up แล้วนะคะ คู่ซุปตาริวแคทเขายังมีอะไรให้เราลุ้นอีกเพียบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้กับ สาม ตอนสุดท้ายนะคะ ในซุปตา สองห้าห้าศูนย์ ค่ะ